สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายเบิดสุผู้สุคนมากินหมูกระทะยายน้อยแซ่บๆนะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มเขาค่ะเห็นบ่คะ น้ำจิ้ม ใส่กันแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> สดน้ำร้อนๆสดน้ำร้อนๆ เป็นหมูติดมันเลยค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆเลย ผักเขาอยู่ข้างล่าง จะน้อยเรือผักก่อนเด้อ ต้มผักเปื่อยๆค่ะแซ่บๆเลยค่ะ มาแซ่บๆกันเลย มื้อนี้เปิดพัดลมค่ะพี่น้องค่ะกรุงเทพร้อนวันนี้ ร้อนสุดๆเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรบกวนใหม่บ่บ่ฮู้คือกัน อื้อหือ ต้มผักเปื่อยๆ ผักเปื่อยๆแซ่บๆ ยายน้อยกินงวดที่แล้วเนี่ย ยายน้อยซื้อหมูบ่ได้ติดมันมา ก็เลยบ่ค่อยทาน รอบก่อนๆพุ่นรอบก่อนพุ่นยายน้อยกินหมู เนี่ยรอบเนี้ยแซ่บหมูติดมัน ติดมันยั่วๆแบบนี้เลย ลูกสาวนอนรอ อย่าเพิ่งกวนแม่แม่ แม่อัดคลิปอยู่อย่ามือกวนแม่แม่ เดี๋ยวจะค่อยกินหมาหัน หมาหันบ่ช่วยทำมาหากินเลยหมาหัน มึงดูหันลูกเพิ่นหันช่วยกันทำมาหากินหัน มันลูกโตนี่หันนั่นจับกล้องใส่ก็บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เห็นถือกล้องโทรศัพท์หันแล่นหนีโลด บ่ช่วยทำมาหากินเลยจะไปปล่อยวัดละไม่ต้องมาอันนี้เลย แม่จะไปปล่อยวัดละ บ่ช่วยแม่ทำมาหากิน มันลูกเพิ่นน่ะนะช่วยทำมาหากินดีแท้ อันบักฟันยืนๆนะ ช่วยแม่ถ่ายคลิปนะได้เงินได้ทองนะ มันลูกตัวนี้จ้องแต่สิกินอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ จ้องแต่สิกิน บ่ช่วยทำมาหากินหยังจับโทรศัพท์ใส่หันนั่น ลบปั๊บรถ เห็นโทรศัพท์หันป่านโทรศัพท์ที่กินเพิ่น <laughs> ยายน้อยก็งง มันมาไปสั่งอายกล้องไหม อายกล้องโทรศัพท์ค่ะพี่น้องค่ะ ลูกขายของกับข้านพี่น้องนะ สองคนสามคนลูกค้าโทรมา เป้าก็เด้อพี่น้องค่ะ บ่เป้าบ่ดำถึงลวกปาก สูน้ำมันร้อนชื่นใจ <coughs> กินอย่างกาแฟปากพี่น้องก็จะเป็นทรมาน ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าปูนกัดปาก มันมาเจอตูแล้วว่าซั่นเอ้ยมากก็บ่ได้กิน มันแซ่บปากเลยเลย ตาย เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เจอก็เจอเด้อพี่น้องเด้อ ราคาไปแล้วเตรียมตัวโลด ถ้าราคาไปแล้วเตรียมตัวโลดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันเคยเจอ ยายน้อยยังยินแต่คนอื่นว่าผู้เฒ่าว่าเจอแล้วเจอกับตัวเองละ อยากเป็นเป็นเซ้ยเลย อยากเป็นเป็นเซ้ยเลยค่ะพี่น้องค่ะเจ็บปาก ลิ้นบ่เป็นหยังเงือก แซ่บโพดโพพี่น้องเลย อื้อหือ ปิดกัดก่อนเนาะ อืม น้ำมันลวกปากพี่น้องเลย ตลาดตลาดนัดรถไฟมื้อนี้มีงานอีก อันรถไอ้พวกรถไอ้เก่าๆนะมอไซค์นะ รุ่นเก่าๆนะ มาแข่งกัน รถรุ่นเก่าๆรุ่น มาแข่งกันรุ่น รุ่นแปลกๆรุ่นงามๆ ข้าวโพด เสร็จแล้วก็จะกินอย่างหวานๆพี่น้องเลย ไปตลาดปากน้ำ ยายน้อยกินกาแฟอัน แก้วละยี่สิบห้าบาทยายน้อยก็ว่าแพง ไปตลาดปากน้ำมันแก้วละสามสิบห้ากับแก้วละสี่สิบเปอร์เซ็นต์กาแฟ ป๊าดยายน้อยก็บ่เคยกินแพงปานนี้จักเทื่อ กาแฟธรรมดาเด้บ่แม่นกาแฟไอ้ราคาแพงเด้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย กาแฟทรงธรรมดาเฮานี่แหละแก้วธรรมดาแก้วยี่สิบห้าบาทนะ ขายแก้วละสามสิบห้า บ้านเขาขายกับข้าว ขายแพงก็ไม่ได้สงสารลูกค้า ขายถูกปานใดกันยังย่านว่าลูกค้าบ่ถูกอยู่ กันยังย่านลูกค้าบ่แพงอยู่ สมพอสมพอลูกค้าจะน้อยหลาย ให้กับข้าวแซ่บแล้วก็ขายถูก คนอื่นเขาขายเขาบ่สนใจนะ เขาบ่สนใจละ เขาบ่สนใจกับลูกค้าสิกินก็กินบ่กินแล้วก็ย่า แท้ค่ะพี่น้องค่ะ เขาดีกับลูกค้าอะไรลูกค้ากับ ลูกค้ากับ แบบเป็นกันเองเกินนะนะ แค่นี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กันเลย มีอย่างมากมาย พามากินแซ่บๆ อืม อืม เดี๋ยวแม่จะเอาให้กินดอก เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วแม่จะเอาให้กิน ลูกเพิ่นหนนะ ลูกเพิ่นหนนะ พากันนั่นถ่ายคลิปหนนะอันบักฟันเย็นๆนะนะถ่ายคลิปหนนะ อันลูกตัวนี้นะ คันถือกล้องมาละหันลบปั๊บโลดพี่น้องค่ะ อันนี้เข้ากันเข้ากล้องโทรศัพท์หัน สั่นงำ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 ปานย่านนั่นโทรศัพท์สิกัดมันได้ <laughs> เบิ่งซอยอย่าน้อย เสี่ยวไปปล่อยวัดอยู่ บ่ซอยทำมาหากินนี่ บ่ซอยทำมาหากินหยังสิกินอย่างเดียว ตัดขนให้พี่น้องค่ะ เท่าแล้วเท่าแล้วคิรี <laughs>